สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ วันนี้จะทำป่นปลานะ เอฟ ซี นะคะ ต้มปลาไว้น่าจะสุกแล้วนะคะ ต้มนานแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นนึ่งผักนะคะ นึ่งกะหล่ำนะ กินกับป่น นึ่งเอามันจะหวานนะ เอฟ ซี นะ นึ่งใส่หวดนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้า นึ่งซึ้งนะคะ เราก็ต้องใช้ถ่านนะคะ อันนี้ใช้ฟืนนะคะ ก็ต้องใช้ หวดนะคะ เพื่อที่มันจะได้สุกไวนะคะ แล้วก็ประหยัดถ่านนะคะ เอฟ ซี นะคะ ปลาก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไว้ให้มันเย็นนะคะ ต้มปลาช่อนนะคะ หนึ่งตัว เราจะแกะเนื้อปลานะคะ เอฟ ซี ตำนะคะ ใช้นะ ภาษาจะใส่พริกป่นนะคะ เมื่อคืนก็แกงนะคะ แต่ว่าแกงปลาตัวเล็กนะคะ ปลาช่อนตัวเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะตายนะ ก็เลยแกง ใช้พริกป่นนะคะ พริกป่นก็ใส่หลายบ่ได้นะเพราะว่ามันเผ็ดนะคะ ใส่อีกนิดนะคะเหมือนจะไม่ ค่อยเผ็ดเหมือนจะไม่ค่อยแดงนะคะ ใส่ผงนัวนะคะแล้วก็ใส่ผักหอม ป่นปลาทำง่ายๆนะคะ เราจะต้มปลานะคะแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้านะคะ เอฟ ซี นะคะ พอปลาสุกแล้วเราก็จะมาแกะเอาเนื้อปลาตำเนาะ ส่วนพริกก็พริกสดก็ได้พริกป่นก็ได้นะแล้วแต่นะคะ นะตำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ซอยผักหอมใส่นะหอมผักชีนะคะ ค่ะเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสนะคะน้ำปลานะคะแล้วก็ น้ำปลาร้าที่เราต้มกับปลานะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารแบบคนอีสานนะคะถ้าคนไทยก็จะเป็นน้ำพริกนะคะตำเป็นน้ำพริกนะ เสร็จแล้วนะ เราก็ตำให้มันเข้ากันนะคะ ภาษาใส่น้ำปลาร้าเพิ่มนิดนึงนะคะเพราะว่าที่เราต้มมันจางไปนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ใส่นิดนึงนะไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะเราก็จะเอาน้ำปลาร้านะคะที่เราต้ม กับปลานะ เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายนะ เอฟ ซี นะป่นปลานะไม่ได้ทำยากนะคะ โอ้สีแดงจึงครึ่ง ปลาตัวหนึ่งนะ เอฟ ซี ได้เยอะมากนะ อันนี้ป้าสาไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะคะ รสชาติโอเคเลยนะคะ ป้าสาก็จะเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ก็โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักนึ่งนะคะ น้ำเพิ่งจะเริ่มเดือดนะคะ เอฟ ซี นะ นึ่งผักกะหล่ำนะคะ อันนี้ก็สะเดาที่ป้าสาลวกไว้นะ เอามาอุ่นใส่กันนะ เอฟ ซี เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูป่นปลานะคะ ลุงเสือก็ ลงไปบ้านย่านะ ยังไม่ขึ้นมานะ เอฟ ซี นะคะ <coughs> วันนี้ก็น่าจะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะว่าลุงเสือเพิ่งจะเชื่อมเหล็กเสร็จไปแล้วนะคะ ก็รอน้องแหม่มสั่งของมานะคะ ก็จะเป็นไม้ระแนงนะคะ เอามาติดนะ เหล็กตรงที่ลุงเสือเชื่อมไว้นะคะ ทำเป็นห้องครัวนะคะ ส่วนห้องนะคะ ก็ให้ช่างเหมาไปนะคะ อ่า เพิ่นเหมานะ เอฟ ซี นะคะ เหมาฉาบเนาะ สี่พันนะคะ เอฟ ซี ห้องเดียวนะคะ ก็ช่างนะคะ ก็คิดเป็นค่าแรงเขา อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราจ้างช่างก็อย่างว่านะ มันก็หมดเยอะนะคะ นะ ถ้าทำเองลุงเสือก็ทำคนเดียวมันก็ไม่เสร็จง่ายนะคะ ก็เลย จ้างช่างด้วยนะ เพราะว่า งานเนาะ ไม่ว่าจะงานอะไรนะ มันเป็นงานที่มันทำคนเดียวไม่ได้นะ เอฟ ซี เนาะ มันก็ต้อง อ่า มีคนมีลูกมือคอยช่วยนะคะ นี่ลุงเสือทำคนเดียวนะคะ ก็ ก่อ ก็ทำคนเดียวทั้งผสมปูนทั้งอะไรนะ ทำคนเดียวมันก็ช้านะคะ น้องแมมก็อยากเสร็จไวนะคะ ก็เลย ลุงเสือก็เลยไปหา ก็เลยหาช่างมาทำช่วยนะ เอฟ ซี เนาะ จะได้เสร็จไวๆนะคะ ก็ให้ อ่า น่าจะทั้งฉาบทั้งปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่าลุงเสือคนเดียวก็ง่มง่วงง่มง่วอยู่หันนะคะเนาะ ภาษาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ มีงานรำภาษาก็ต้องไปหาเงินนะ เอฟ ซี เนาะ เราก็ต้องไปหาเงินนะคะ เพราะว่าเงินก็ต้องใช้ทุกวันนะคะ ก็ให้ลุงเสือทำคนเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ภาษาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ